เราไป Toys R Us นะครับ Toys R Us สาขาพารากอนแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเราจะไป Toyshunting กันที่นี่ครับ Takashimaya Shopping Center นะครับ ถ้าประเทศไทยก็เติมสยามเข้าไปครับ ที่อยู่ไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปดูบรรยากาศก่อนนะครับ ที่หน้าตึกที่เขาว่ากันว่าสถาปัตยกรรมมาเหมือนกระถางธูปเดี๋ยวไปดูกันครับนะ เดี๋ยวไปดูกัน ท่านผู้ชมเห็นไหมเขาจะมีเหมือนเนี่ยเป็นเชิงเทียนเห็นไหมครับ2อันนะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงที่เขียนว่านางกีซิตี้นะครับ ตรงนั้นจะเหมือนกระถางธูปแล้วก็เหมือนเห็นไหมตรงนี้จะเหมือนธูปที่ปักนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวพี่ต้นจะให้คำตอบนะครับผม ตรงจุดนั้นนะให้เหมือนกระถางธูปเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับที่พี่เบ๋เคยเล่าให้ฟังแล้วก็เราเคยดูรายการของพี่ฟาโรสนะครับรายการไกลบ้านเนี่ยเขาบอกว่าพี่คนหนึ่งเขามาทำงานเป็นสถาปัตย์เขาบอกว่าที่ตรงนี้เคยเป็นสุสานเก่า เคยฝังศพสมัยก่อนก่อนที่จะก่อตั้งสิงคโปร์นะครับผมแล้วพอเขามาเข้ามาเนี่ยเขาก็ดูฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยผลปรากฏว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่น่ากลัวนะครับทางคนญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็เลยมาสร้างเป็นคล้ายๆกระถางธูปไว้ตรงนี้นะครับผมยังไงนะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผม Toyshunting กลับมาแล้ว EP 2 at สิงคโปร์นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทาคาชิยาม่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไปช้อปปิ้งกันเลย ถึงแล้วครับโซนของเล่นอยู่ชั้น 4 นะครับท่านผู้ชม Sport Golf Baby Toy and Children and Nursing นะครับขึ้นมาก็เจอนี่เลยครับผมทามาชิและ Transformer นะครับผมไป Toy Tour และ Toyshunting กันไปในตัวเลยครับผมนี่เริ่มมาที่โซนของนี่ก่อนเลยครับผม Optimus Prime Optimus Primal นะครับผมก็เนี่ยครับทาคาชิยาม่านะครับอันนี้มีครบนะครับ3ตัวเลยท่านผู้ชม แล้วก็ข้างล่างก็จะมี3ตัวไม่มี Bumblebee นะถ้าพี่ต้นสังเกตไม่มี Bumblebee นะครับผมแล้วก็ Bumblebee มีงานเป็นงาน mainline แล้วก็มีงาน Battle Trap นะครับผมที่เป็นคลาสสิกนะครับแล้วก็มีงานตัวนี้นะครับผมชีตอนะครับแล้วก็มีงานไรนอกท่านผู้ชมมีไรนอกมีนี่ Optimus Prime นะครับผมราคา23นะครับ23ก็ตกประมาณ500 500 575นะครับแล้วก็มีงานเนี่ยครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Smash นะครับผมแล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันคือที่จริงๆพี่ต้นมาที่สาขาเนี่ยพี่ต้นอยากได้ชีตอเพราะพี่ต้นเห็นมีคนสิงคโปร์รีวิวว่ามีชีตออยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะมีชีตอหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับน่าจะไม่มีชีตอแน่ๆน่าจะหมดครับ แล้วก็จะมีคอลเลกชันนี้นะครับผม คอลเลกชันที่เป็นคอลเลกชัน Creature ที่เป็นแมลงนะครับผม Beast War นะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ Heroic Maximal Dinobot นะครับผม แล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็น Beast War ทั้งหมดนะครับผมนะแล้วก็จะมี Rat Trap เยอะเลยนะครับ จริงๆตรงนี้มันต้องมีชีตอชีตอหมดแน่เลยนะครับจริงๆด้วย นะครับไม่มีชีตอเหลือเลยนะครับ โหเซ็งมากเลยพี่ต้นตามหาอยู่นะครับ ปวดหัวเลยอ่ะเนี่ยครับเหลือ Laser Chase เหลือ Eraser นะครับกับ Junk Heap นะครับผม แล้วก็ Power Ranger นะครับเขาย้ายโซนใหม่ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมี Power Ranger นะครับแล้วก็ G.I. Joe นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Guardian วิ Guardian มาใหม่เต็มเลย นี่ เชด Guardian มาใหม่ท่านผู้ชม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น Thetonhero นะครับผม แล้วก็มี Star Lord นะครับ Star Lord มาใหม่นี่ แล้วก็มีนี่ครับ Groot กับตัวนี่ครับที่เป็น Ronan นะครับผมนี่แล้วก็มีชุดนี้ท่านผู้ชม เขาเรียกว่าชุด basic ให้ตายเถอะท่านผู้ชม ชุด basic Cosmo อย่างน่ารักอ่ะ โห นี่แล้วก็เล่นเป็นปืนได้นี่นึกถึงอะไรแล้วป่ะ Agent Venom เลยอ่ะ เฮ้ยชุดคลาสสิกนี่สวยมากนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับยอนดูกับ Star Lord ที่เป็นคอลเลคชันนี้มาแล้วแล้วก็มีเนี่ยครับ ที่เป็นยานนะครับผมแล้วก็มี Rocket Raccoon นะครับเป็นงาน basic นะครับ งาน basic นะครับทำเป็นปืนได้นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ว่า Marvel Legends มาหรือยัง Marvel Legends มาแล้วนี่ครับ ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะ Star Lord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  หมดครับ พี่ต้นว่าหมดครับ เนี่ยครับเหลือแค่นี้เองครับท่านผู้ชม แล้วก็มี Ghost Rider ตัวนี้นะครับประมาณพันนิดๆแล้วก็ตัวนี้ที่มาใหม่นะครับหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีงานเนี่ยครับโมเรกุลแมนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ โอ้เซ็งครับ แล้วก็งาน basic นะครับกับงาน Marvel Legends นะครับงาน basic ก็จะมีเนี่ยครับที่เป็น Black Widow นะครับที่ ส่วนใหญ่เขาจะตามหากันพี่ต้นไม่แน่ใจว่าจะมี Hawkeye มาหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี Star Wars อยู่ตรงนี้นะครับ Star Wars Star Wars นะครับ แล้วก็ Star Wars อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกล่องนี้ยังมีอยู่นะครับแล้วก็จะมี Star Wars เนี่ยครับ Star Wars ที่เป็น Black Series นะครับ แล้วก็เป็นไซส์ 3.75 อินช์นะครับผม นี่นะครับ โอ้เสียดายครับ แต่เซตของ Marvel Legends ตัวนี้คือ basic นี่คือเจ๋งมากท่านผู้ชม อยากได้เลย เนี่ย น่ารักมากนะครับ Cosmo นี่คือสุดๆอ่ะ อยากได้เลยท่านผู้ชมเอ้ย อยากได้อยากได้เลยครับ นี่นะครับ ต่อครับผมต่อครับ ตอนนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของฝั่งเกมนะครับ ผมที่เป็น Hasbro เกมที่ต้นว่าเขาจัดเป็นโซนนะ แล้วก็จะมีเนี่ยครับที่เป็นปืนนะครับผม ปืน Nerf นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวก Hasbro เกมนะครับ แล้วก็จะมีงานที่เป็นเซลล์อยู่นะครับ เซลล์อยู่ งานเซลล์อยู่ก็จะมีเนี่ยครับ ที่เป็น Black Panther Basic กับตัว Marvel Legends ที่เซลล์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับ Monopoly นะครับ แล้วก็งานเนี่ยครับท่านผู้ชมโหเซลล์เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเยอะพอๆกับที่ไอคอนสยามของประเทศเราหรือเปล่านะครับ นี่ แล้วก็มีตัวนี้มาใหม่นะครับ เป็น Basic Figure Hulk แบบนี้เลยท่านผู้ชม เมื่อวานเราไปเจอ Spider-Man ใช่ป่ะ แต่นี่เป็น Merch Striker ที่เป็นเวอร์ชั่นของ Hulk นะครับ พี่ต้องลองดูด้านนี้ก่อนว่ามันขายด้านนี้หรือเปล่า ท่านผู้ชม นี่ อันนี้มาแล้ว อันนี้เป็นStunt Squad นะครับผม นี่ครับ ที่นี่มีขายนะครับ Stunt Squad อันนี้เป็น Iron Man กับMODOK นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นกัปตันอเมริกานะครับ กัปตันฟอลคอนกับ Red Skull นะครับผม แล้วนี้เป็นไล Venom นะครับผม Venom นะครับ กับ Spider-Man นะครับผม แล้วก็นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ต้นให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ มันจะมีกล่องใหญ่อันนึงนะครับ ให้ดูด้านหลังได้ท่านผู้ชม นี่ สวยนะ สวยสวยสวยตัว Venom เหลือเยอะครับ ตัว Venom เหลือเยอะนะครับผม คอลเลกชันมันจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยครับ เนี่ยครับ พอจัดเซตแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นเก็บก่อนนะครับ ตัวนี้สวย ตัว MODOK สวยครับ MODOK สวยมากนะครับ แล้วก็มีนี่อ้อมีเซตใหญ่ท่านผู้ชม มีเซตใหญ่อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า นี่ อันนี้เป็น Black Panther นะครับ กับ Ultron นะครับผม นะครับ33 ก็ตกประมาณ 750 นะครับผม แล้วก็มีใหญ่กว่านั้นอีกครับ นี่ เป็นกัปตันอเมริกากับธานอสนะครับผม นี่กัปตันอเมริกากับธานอส แล้วก็ใหญ่กว่านั้นอีกครับท่านผู้ชม เป็นสไปเดอร์แมนกับ Green Goblin นะครับผม สวยนะ แล้วก็มีกล่องจิ๋วๆซ่อนอยู่นะครับ น่าจะเป็น Black Panther นะครับผมคิดว่าเป็น Black Panther เอาเราถ่ายไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเซตจิ๋วๆแบบนี้ แล้วก็อันนี้ที่พี่ต้นบอกมาใหม่ก็คืออันนี้เลย นี่ครับ The Spot นี่ ไม่รู้จะพังอีกหรือเปล่าท่านผู้ชม นะครับเนี่ยครับ ถ้าบีบขานะครับ คือของเล่นแบบนี้จะพังตรงนี้เป็นหลักเลยเนี่ยที่พี่ต้นกำลังจับอยู่นะครับ พี่ต้นขออนุญาตไม่บีบนะครับ มันจะพังตรงนี้เป็นหลักเลยตรงขานะครับ จริงๆตัวนี้จะมีตัวที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น Cyborg Woman อีกตัวนะ ถ้าพี่ต้นดูไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ มี The Spot อยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ มีมาอย่างเดียวนะครับ มีมาอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี้กันดีกว่า นี่ ทามาชิ
刚才我买的，我跟你讲那个
ทามาชิมี นี่ครับไลเยีย นี่นะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราเดินกลับมาดูอีกทีนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ มีกอร์ มีกันดั้มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาทางฝั่งนี้ครับ นี่ ตอนนี้ยังเป็นคอลเลกชันของฝั่ง Black Adam อยู่นะครับแบทแมนคอลเลกชันใหม่ยังไม่มานะ พี่ต้นยังไม่เห็นนะ แล้วก็ ฝั่งทางนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ มีอุลตร้าแมนนะครับอุลตร้าแมนมาใหม่ นี่ครับ เป็นงานน่าจะเป็น soft นะครับผม แล้วก็นี่ครับท่านผู้ชม เฮชิน นี่ ชินคาเมนไรเดอร์ครับผมเฮชิน สวยมากท่านผู้ชม นี่เข็มขัดนะครับ เวอร์ชั่นล่าสุดเลยที่เขากำลังจะเข้าโรงนะครับผม แล้วก็จะมี งานพวกเข็มขัดแปลงร่างนะครับ แล้วก็อัลตร้าแมนนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานของมินิบันไดนัมโกะนะครับผม แล้วก็จะมีงานเบนเพรสโตนะครับผมแบบนี้ นี่ นี่ แล้วก็นี่ครับผม โปเกมอนนะครับ ก็ยังมีโปเกมอนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีมีเนียน แล้วก็มีหุ่นนะครับ แล้วก็มีมาริโอนะครับ แล้วก็จะมีงานที่เป็นกล่องสุ่ม ตัวนี้กำลังฮิตมากของ Hasbro ที่เขาว่ากันนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น นี่ครับ แก๊ง BTS บางทันบอยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า Hot Wheels Hot Wheels Hot Wheels ตรงนี้มีไดโนเสาร์เหลือ โอ้ ตรงไดโนเสาร์เหลือเยอะนะครับท่านผู้ชม มีเนียนก็มีไดโนเสาร์ยังมีอยู่นะครับ นี่ Tyrannosaurus Rex นะครับ แล้วก็นี่ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็มีที่เป็น Little Finger ก็ยังมีอยู่นะครับ Black Adam ก็ยังมีอยู่นะครับ ที่เป็นงาน Spin Master นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ Hot Wheels เขามีสเก็ตบอร์ดมาใหม่นะครับ แล้วก็พวก Monster Truck นะครับ แล้วก็มีคอลเลกชันนี้ครับที่เป็น เขาเรียกว่างาน replica นะครับผม อันนี้ก็จะมีรถ Jurassic World นะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นโลกิยังอยู่นะครับ นี่เป็นแบบนี้ ครับ ไม่แน่ใจว่ามีมาริโอหรือเปล่า ไม่มีมาริโอนะครับผม พี่ต้นมีมาริโอ1คันแล้วที่เป็น Plumber Van นะครับ ตอนนี้กำลังอยากได้ตัวที่เป็น Mario Kart อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งนู้นกันดีกว่าครับ ไปดูจาด้ากันหน่อย จาด้าที่นี่เยอะมากนะครับ จาด้านะครับ อันนี้มันผ่านเลโก้นี่ก่อนนะครับ ที่นี่นะครับ มี Astro Boy ที่เป็นหัวโตนะครับ นี่ Astro Boy ที่เป็นหัวโตแบบนี้ ซูมสิครับ โฟกัสสิ โทรศัพท์ฉันนี่ครับ กล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณ 250 นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับ เซนเซย่าโอ้ย กล้อง นะครับ แล้วก็มีซอยหุ่นรบไดโนเสาร์ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวจาด้านะครับ จาด้า แล้วก็จะมี Star Wars นะครับ Star Wars Tron นะครับผม แล้วก็จะมีจาด้านะครับ นะจาด้าก็จะเป็นลดราคาอยู่นะครับ นี่ไงครับมาแล้ว นี่ท่านผู้ชม จาด้าเวอร์ชัน Transformer นะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชันนี้ที่กดแล้วมีไฟนะครับผมเนี่ย นะครับ มีไฟ เห็นไหมท่านผู้ชมมีไฟ อันนี้ Bumblebee นะครับ ถ้าเป็น Optimus Prime มีไฟเหมือนกันนี่ครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีนี่ครับ Groot มาใหม่เลย Guardian of the Galaxy นะครับ แล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นงานพวก Paw Patrol Barbie นะครับผม แล้วก็นี่ก็เป็น Tomy Takara นะครับผม แล้วก็จะมีงาน Small Red นะครับผม World Small Red นะครับ นะครับ World Small Red ก็จะเป็นของจิ๋ว ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยครับ Bumblebee เหลืออยู่นะครับผม ก็ 250 นะท่านผู้ชม ไม่มี Optimus Prime แล้วนะครับ แล้วก็จะมีงานที่เป็นเกมนะครับ เกมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลโก้ของทาคาชิมายากันดีกว่า เลโก้ของทาคาชิมายานะครับผม ก็ค่อนข้างน้อยแต่มีนี่ครับ มีอยู่นะครับ มีอยู่นะครับแต่น้อยมากนะผู้ชม น้อยจริง น่าจะขายหมดไปเยอะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดนะครับผม พรุ่งนี้จะเป็นวันหยุด โหแล้วมีเลโก้เนี่ยครับที่มาแบบว่าที่ทุกคนอยากได้กันที่เวลาที่พี่ต้นโพสต์ก็เนี่ยครับ ที่เป็นงาน อันนี้เป็นงานแท้นะครับผม เนี่ย แล้วก็เป็นงานฉากด้วยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีนารูโตะครับ นะครับ อยู่ที่ 250 บาทนะครับผม ถ้าซื้อหลายกล่องก็ถูกหน่อยนะครับ แล้วก็มีชินจังนะครับ แล้วก็มีฮีแมนยังมีอยู่นะครับ ฮีแมน งานแมทเทลก็น้อยนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม พอหอมปากหอมคอนะครับแล้วก็โปเกมอนนะครับโปเกมอน แล้วก็มีงานโปเกมอนที่เป็นงานแบบของเล่นแล้วมีไข่แถมให้แล้วก็งานโปเกมอนที่เป็นงานไดโอรามานะครับ หอมปากหอมคอท่านผู้ชมนะครับเนี่ยบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้เลย ทาคาชิยาม่านะครับ ผู้ชมก็พามาชมบรรยากาศกันนะครับผมนี่ทาคาชิยาม่าโซนของเล่นทั้งหมดนะครับโซนของเล่นทั้งหมดเลยท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมลองคิดดูดีครับโซนของเล่นทั้งหมดก็จริงแต่ของเหลือแบบว่าบางอันเหลือเยอะบางอันคือ Amazing มากโดยเฉพาะอะไรรู้ป่ะโดยเฉพาะ Guardian of the Galaxy มีงาน basic ที่ไม่มีขายในไทยนะผู้ชมใครที่ต้องการเก็บที่เป็น Cosmo ให้ป่ะซื้องาน basic ได้นะแต่แค่ไม่มีหัวครอบนะครับผมเบื้องต้นพี่ต้นอยู่ที่ Takashimaya Shopping Center อยู่กลาง Orchard นะครับโซนของเล่นอยู่ชั้น4ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังติดตามพี่ต้นอยู่นะครับสงสัยวันนี้น่าจะไม่ได้ toyshunting แล้วล่ะเป็น toy tour อีกแล้วนะครับ toy tour แต่พามาทัวร์ห้างสรรพสินค้านะครับผมที่มีของเล่นขายเยอะที่สุดตอนนี้ที่พี่ต้นเจอนะครับผมกับ Takashimaya Shopping Center ที่ Orchard ครับผมในห้างของนางกิงซิตี้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมใครรักพี่ต้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ต้นด้วยนะครับรักกันเสมอ I love you อย่าลืมกดติดตามนะครับ